ผมลองแฟลชไดรฟ์ที่สั่งซื้อนะครับ ส่วนนี้คือแผ่นโปรแกรมนะ เสียบแฟลชไดรฟ์เลยนะครับ แล้วก็ใส่แผ่น เครื่องต้องอ่านแผ่นได้ดีนะครับพวกไม่งั้นจะอ่านแผ่น write ไม่ขึ้น ควรจะมี mem save ไว้ด้วยนะครับ เอา mem save คุณเสียบไปเลยนะครับ สี่ภาคที่ตัวแก้ อันนี้กดเข้าเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าคุณกดเข้าไปเล่นเลย มันเป็น new game เนี่ย เกมมันจะค้างครับ งั้นต้องสร้าง save มาก่อน โดยการเลือกที่ภาพปกติก็คืออันนี้นะครับ กด X เลยนะครับ อันนี้ผมสอนวิธีการเซฟนะครับ หรือดูจากวิธีการเล่นจากคลิปได้นะครับ กดกากบาทเข้าไปเลยครับ แล้วที่ start นะครับ กด start นะครับ ลบของทิ้งออกให้หมดก่อนนะ แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นภาคนี้เลย ภาคปกติเลยจนจบก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะเอา save เพื่อไปเล่น ภาคที่เป็นตัวแก้นะ ให้ลบทิ้งให้หมดนะครับ อย่าไปใช้นะครับ มันจะชนกันมันจะค้างครับ เสร็จแล้วก็ save ได้เลย หรือจะไป save ที่เครื่องปริ้นก็ได้ครับ เครื่องพิมพ์ดีนะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้ save ทุกที่นะ กด L2 กับ R2 นะ แล้วมันจะมีคำว่ากากบาทขึ้น แล้วก็กดกากบาท ควรใส่ save ไว้นะครับ แล้วก็กด save ไว้เลยครับ จะเซฟไว้เผื่อหลายๆช่องก็ได้นะ เสร็จแล้วครับอันนี้คือจะเล่นปกติก็ได้หรือไม่เล่นปกติก็ได้ แต่ผมจะเอาเซฟมาใช้กับภาคอื่น ก็ไปเปิดใหม่ อย่าลืมนะต้องลบของออกก่อนนะครับ ทิ้งของออกให้หมด อันนี้ผมจะลองเล่นภาคล่างดูนะ ก็กดกากบาทได้เลยครับ ห้ามเลือกที่ New Game นะครับให้เลือกที่โหลดนะ แล้วก็โหลดจากเซฟนะครับ ถ้าเราไม่ลบของออกเนี่ยมันจะชนกับพวกนี้เกมมันจะค้างงั้นถึงต้องให้ลบออกก่อน แล้วก็พวก cutscene ต้องกด select ออกนะครับอย่าไปดูมันนะ เดี๋ยวผมลองให้ดู พยายามกด select ออกไปเลยครับไม่ดูครับ เพราะมันจะเกมจะค้างได้เพราะตามเรื่องมันไม่มีตัวนี้ครับมันเลยค้าง อันนี้กด select รัวๆไปเลยครับ กด select เลยเลยเลย ไม่ดูนะ ถ้าคุณไม่กดมันจะค้างนะ อันนี้ผมเตือนแล้วนะ โอเคนะครับ ใช้งานได้นะ